จริง แล้วก็ ผมก็รู้ว่าเจนนี่เหนื่อยเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามายืนให้กำลังใจสำหรับคนสู้ชีวิต แล้วก็ แค่ได้ยินข้างๆก็ happy แล้วครับ ใช่ใช่จริง
โอ้หน่อย
ไม่ต้องขายของไม่ต้องขายของจริงๆไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนให้กำลังใจเจนนี่หน่อยครับ
โอ้
คุณเก่งมากคุณเก่งมากแล้วก็ผมยืนอยู่ข้างๆผมมองเห็นได้ว่า คุณตั้งใจขนาดไหนแล้วก็ทีมเมื่อกี้เป็นเพื่อนๆของผมเหมือนกันเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า คุณกินข้าวระหว่างไลฟ์สดนอนหลับระหว่างไลฟ์สด แล้วก็คุณก็เอาผลิตภัณฑ์ของคุณกินเป็นอาหาร แล้วก็ ผมดีใจที่ เจอคนเหมือนคุณแล้วก็ต่อสู้ชีวิต
โอ้ ได้ครับแม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
สวัสดี
ดีใจ
ค่ะ
เป็นเกียรติมากครับอยากเจอมานานมากๆสุดยอด
โอ้โห
ใช่ใช่ จริงจริง
คือมันไม่ เคยมีใครรู้อะไรแบบนี้หรอกค่ะ
อืม
มันไม่คงไม่ง่ายหรอกใช่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้กับความยากจนแล้วก็ หลายๆอย่างที่เคยผ่านเข้ามา เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายกว่าเพราะผมก็ไป มีโอกาสฟังสัมภาษณ์ของคุณกับพี่วูดดี้ แล้วก็เห็นหลายอย่างในชีวิตของคุณที่ผ่านพ้นมา ก็เขามีคนเข้าใจคุณมีคนรักคุณแล้วก็ แฟนคุณรักคุณ ใช่แฟนคุณดีมาก
รักพี่ด้วยนะ
แฟนคุณดีมาก แล้วก็ ผมคิดว่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดในวันนี้มันถูกต้องแล้วกับคุณค่าที่คุณคู่ควร
อืม
เนาะอยากให้กำลังใจคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรแค่อยากมาให้กำลังใจจริงๆ
มันก็เป็นเรื่องที่หนูก็แบบไม่ค่อยได้ยินมากนะแบบคนที่พูดมันเป็นพี่
อืม
ซึ่งเป็นโมเดลแห่งความสำเร็จ
ไม่ผมเองก็ต่อสู้กับหลายอย่างแต่ว่าคุณต่อสู้มาเยอะกว่าใช่
ค่ะ
ไม่ง่ายเลยทีเดียว
อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่แบบ หนูกำลังลังเลในชีวิตอยู่เลยว่าที่ผ่านมาเราแบบทำดีหรือยังเราแบบว่า <coughs> เราหยุดไหมเราพอไหมหรือเราอยากไปต่ออะไรเงี้ยแต่วันนี้มันเหมือนพี่มาเติมไฟแล้วอยากให้หนูทำอีกจริง
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้แบรนด์ของทั้งประเทศเนี่ยเขารอคอยที่จะมาขึ้นไลฟ์กับคุณ
อืม
แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจริงๆเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยคนเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นคนเจ้าของธุรกิจไม่มีใครง่ายเลย
อืม
สักคน ไม่มีใครง่ายเลยในยุคสมัยนี้ซึ่งผมเชื่อว่าผู้บริโภคทุกคนก็ไม่มีใครง่ายเลย
อืม
ซึ่ง ล้วนเจอแต่ปัญหาเรื่องรายได้หายไปนักท่องเที่ยวหายไปการบริการหายไปแต่ก็ คุณเป็นคนหนึ่งที่ปลุกพลังให้พวกเขาเหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆของเจนนี่มีกำลังใจแล้วก็สักวันหนึ่งได้ยินขึ้นเหมือนเจนนี่
อื
โอ้ขอบคุณค่ะ
ม
<laughs>
มาก
ฟัง
สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
ทำเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็ กับลูกๆของคุณ
ดีมากเลยอ่ะ
คือผมว่าคุณเหนื่อยแล้วแล้วก็
อืม
คุณพยายามช่วยเหลือทุกคนที่เป็นเพื่อนๆของคุณมาทั้งวันแล้ววันนี้ผมได้ยินว่าคุณเริ่มตั้งแต่บ่ายสอง
วันนี้เริ่มเที่ยงค่ะ
เที่ยงแต่ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วคุณรู้ไหม
รู้ค่ะ
ใช่เที่ยงคืนแล้ว
คือ มันเหมือนไม่ค่อยมีคนรู้ว่าหนูเหนื่อยขนาดไหนอะ
ใช่
หนูว่าลงไลฟ์ตี 1ตี 2หนูก็ประชุมตี 4
แต่ไม่เป็นไรเจนนี่ผมว่าคุณต้องเริ่ม ดูแลตัวเอง จริงๆอาหารที่คุณกินอยู่เวลาที่คุณพักผ่อนกับ สิ่งที่คุณทำอยู่จริงๆผมว่าคุณต้องเริ่มดูแลตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
ทุกคนรักคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่รักคุณ ดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ผมเองก็มาไปให้กำลังใจคุณแล้วก็ คุณเซียงเป็น co-founder ของผมเหมือนกันเขาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องของคุณเยอะมากเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆของคุณ Family ของคุณจนถึงครอบครัวตอนนี้
ค่ะ
นะครับก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณละแล้วก็ประทับใจครับ
อืม
ดีใจจังเลยอ่ะหนูร้องไห้ว่าหนูดีใจที่หนูได้ยินคำแบบนี้จากพี่คมสันนะ
ใช่ แล้วก็ได้เรียนเรื่องราวของคุณเหมือนกันจากการสัมภาษณ์ของเขาแล้วก็
ครับ อืม
อยากให้คุณดูแลเบบี ให้ดี
ครับ
ใช่เขาจะเรียนรู้จากคุณแม่เขา แล้วก็เรียนรู้จากคุณด้วย เนาะให้ความรักซึ่งกันและกัน โอเคผมไม่มีอะไรมากทุกคนผมไม่ได้มาอยากจะขายของแต่ว่าอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเจนนี่ด้วยครับ
ขอบคุณ เฮ้ยดีใจจังเลยค่ะหิวเลย
เจนอินกับเรื่องราวของพี่มากๆครับในซีรีส์แล้วก็พี่เป็นคนที่เรารอกันมาตั้งแต่ เริ่มเพราะว่า พี่คมสันเนี่ยติดต่อมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่วัน
ใช่ใช่ใช่
แรกๆเลยแล้วก็
ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์วันแรก
ตั้งแต่วันนั้นเราก็รอว่าเมื่อไหร่เราจะได้คิวจะได้เจอพี่เพราะว่าเนี่ยแล้วก็ซึ่งวันนี้เราได้เจอกันแล้วก็เป็นอะไรที่คุ้มมากเนี่ยเจนไม่ได้แบบร้องไห้แบบนี้มาแบบนาน
อืม อืม
ไม่ก็ไม่อยากให้เขาเสียใจหรือว่าร้องไห้แต่ว่า
มากๆแล้ว ก็อินครับ
แค่อยากให้เขามีความสุขมากกว่านี้
ครับเขาแบบ เนี่ยคุ้มมากๆที่เรารอพี่แล้วก็ มันเกิดขึ้นแล้วจริง
แล้ว
ผมว่าชีวิตผมก็ไม่ง่ายเหมือนเขาใช่เหมือนกันเหมือนกันสู้ๆ
ๆนะฮะ
ชีวิตพี่มาจาก ขั้นไหนคะ
โอ้โห
ขอตอบตาก่อน
อะไรนะ
ขอโทษค่ะ
กับในซีรีส์เนี่ย
ชีวิตแบบจาก ศูนย์หรือติดลบค่ะ
ของผมโชคดีนิดหนึ่งตรงที่ว่าไม่มีติดลบแต่ว่าศูนย์จริงๆเพราะว่าผมเกิดในชนบทที่จังหวัดเชียงราย
อืม
แล้วก็ มีโอกาสได้เรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็มีโอกาสได้ เรียนรู้กับคนเก่งๆเยอะมากที่ตอนนั้นอาจจะดูว่าตัวเองโง่ แล้วก็ได้เรียนรู้จริงๆแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมีคนบอกว่าเราโง่เป็นเรื่องปกติมากผมเคยมีครั้งหนึ่งอันนี้แอบเล่าให้เจนนี่ฟังผมเพิ่งเป็นไกด์ครั้งแรกในชีวิต แล้วลงมากรุงเทพ ไปรับทัวร์เลย
อืม
โดยที่ไม่เคยเป็นไกด์
อืม
จากนั้นหัวหน้าทัวร์ บอกว่าจะไปเที่ยววัดหยก วัดหยกเนี่ยในสายตาผมผมก็ต้องแปลให้กับคนขับทันทีว่าจะไปวัดหยก
อืม
คนขับบอกว่ากรุงเทพไม่มีวัดหยก แต่จริงๆแล้ววัดหยกคือที่ไหนรู้ไหมฮะ
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว แล้ว
<laughs> อืม
หัวหน้าทัวร์คนนั้นด่าผมว่าคมสัน
อืม
สมองของคุณเนี่ยมีหลุมเหรอ
<laughs>
คำพูดคือมึงไม่เต็ม ไม่เคยทำทัวร์ก็บอกว่าไม่เคยทำ
อืม
แล้วมาหลอกว่าเคยทำทัวร์ได้ยังไง แต่เชื่อไหมครับผมไม่ขายของเลยในวันนั้นแต่ลูกทัวร์ของผมสปอนเซอร์ผมหมอนยางพาราทุกคนเลย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมซื้อ iPhone 2 เครื่องเลย ได้เงินมา 60,000 บาท
อืม
ในสมัยนั้นใช่ผมก็คิดว่าความจริงใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ ทุกคนยอมรับเรา เราก็จะประสบความสำเร็จระยะยาวกว่า
จริงครับ
ที่เราไปหลอกบางคนในระยะสั้น ครับ
อืม
สู้ๆทุกคน คุณจะไลฟ์อีกกี่ชั่วโมงนะคืนนี้
ก็เดี๋ยวมีอีกประมาณ10 กว่าตัวค่ะ
อีก10 กว่าตัวเลยเหรอแล้วคุณจะให้นอนกี่โมงอะ
ใช่ ก็นอนเช้าค่ะแล้วก็ไปเล่นกับลูกก่อนแล้วก็มานอนประมาณ3 ชั่วโมงแล้วแต่งหน้า
ตอนนั้นใครน้องพันในเด็กนอนหลับอ่ะ
ก็เป็นคุณพี่สาวของแฟนค่ะ
อืม เราลากไปนี้มา1 เดือนเต็มเต็มตั้งแต่วันแรก
ใช่ คือหลายคนบอกว่าอยากให้หนูแบบมีวันพักแต่ว่าหนูก็เข้าใจว่า แบรนด์ที่เขาแบบจ่ายตังมาเขาก็อยากได้เร็วอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราก็เลยแบบคิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะพักตอนนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยพยายามสู้แล้วก็แบบเก็บอะไรหลายอย่างไว้ในจิตใจไม่ว่าจะปัญหาหลังบ้านหรือหน้าบ้านหรืออะไรก็แต่แล้วก็ พอพี่พูดออกมามันก็เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีคนมองเห็นจุดนี้ของเราซึ่งเป็นพี่ แล้ววันเนี้ยพอเป็นคำพูดพี่ที่พูดออกไปอ่ะบางทีคำพูดพวกเราพูดไปมันไม่ได้มีน้ำหนักเท่าพี่คือพี่เหมือนแบบ
มองเห็น
เป็นอีกเสียงที่สามารถโปรเทคหนูได้ว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆที่หนูไม่ได้เฟกออกมาว่าหนูเหนื่อยยังไงหนูแบบมีปัญหายังไงอะไรเงี้ยหนูดีใจ
คือ ใครจะมายืนไลฟ์สดขายของ เป็น10 ชั่วโมงได้ทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับผมยืนอยู่ตรงนี้แค่ไม่กี่นาทีเนี่ยขาเมื่อยมากเลย
อืม
เอาจริงๆขาเมื่อยมากแต่วันหนึ่งพวกคุณยืนกี่ชั่วโมงโดยเฉพาะคุณก็เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อกี้เต้นได้ดีมาก แล้วลองคิดดูดิว่า จะไม่เหนื่อยได้ยังไง
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดว่า
ได้ค่ะ
พักผ่อนบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ อยากให้คุณให้เวลากับ Family
ได้
มากขึ้นกว่านี้นิดนึง
ได้ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับทุกคน
ว้า
ยังเลยยังไม่ได้ขายเลย
เดี๋ยว
เอาจะขาย
ยังไงดีกำลังงงกำลังงง
มา
อ๋อจะขายของอยู่
ไม่แต่ว่ามันต้องนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มันต้อง
ก็ให้กำลังใจแล้วไงก็แนะนำด้วย
เดี๋ยวตะกร้ามันปิวถ้าเราไม่ขายเราต้องพูดขายด้วย
เออ
โอเคมา
นิดนึงหนูอยากเห็นแบบ
อยากให้เล่าว่าทำไมถึงมา
ฝีมือของระดับ
ทำขนม
อาจารย์หนู
เล่าให้คุณฟังอย่างนี้
ครับ
คือผมเนี่ย ไม่กิน snack
อืม
แต่ว่ามีปัญหาโรคกระเพาะ
อะ
ใช่เพราะผมกินข้าวไม่เคยตรงเวลาเลย
เข้าใจเลยครับ
ดังนั้น
เข้าใจเลยเป็นน่าจะยุ่ง
คือ
ได้ช่วย
มาก
กินข้าวไม่เคยตรงเวลาเลยดังนั้น
ช่วย พี่อยากขายอะไรบ้างมาล่า
ไปจีน
ๆอืม
ไปเจอไอ้พุทรานี่มา
อ๋อมันคือพุทราเหรอ
มันคือพุทราไปเจอมาที่ออฟฟิศของเพื่อนผม
อืม
ผมกินแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย และที่สำคัญที่สุดคือมันคือ
อืม
ผลไม้อบกรอบ
ครับ
ได้อ่า
ปกติถ้าเรากิน snack ผมจะกลัวเรื่องของโซเดียมผมจะกลัวเรื่องของ ไม่ healthy
อืม
แต่ไอตัวนี้มันคือผลไม้อบแห้ง
ครับ
แล้วกินแล้วทำให้กระเพาะของผมเนี่ยน้ำย่อยมันมาแล้วมันจะทำให้สบายใจขึ้น
อืม อ่า
แล้วก็เลยทำให้โรคกระเพาะมันดีขึ้นก็เลยทำตัวนี้ออกมาเอาจริงๆนะเนี่ย ผมขายข้างนอกอยู่ซองละ39 บาทเนี่ยแทบไม่ได้กำไรอะไรเลยแต่ว่าทำแล้วตัวเองกินคือจริงๆมันคือ
ราคาถูกมาก
ถ้าให้ผมพูดในภาษาของผมอ่ะ
ครับ
ผมมักจะพูดให้เพื่อนร่วมงานฟังว่ามันคือโฟเรโรในฉบับของคนจนและคนสู้ชีวิต
อ่า
จริงๆมันคือโฟเรโรคุณดู
อืม
มันคือโฟเรโรเลยออกมามันชิ้นอย่างนี้
หมูต้มยำ
เว้ย
มีหลายรสด้วยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนะพุทรารสต้มยำ
ผมต้มยำ
ใช่แล้วก็มีรสหม่าล่าด้วยค่ะ
อร่อยมาก
อืม
ตอนนี้มีสองรสหวาน
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็รสโยเกิร์ตซองสีฟ้า
อืม
แค่นั้นเลย
อืมอร่อยจังเลยค่ะ
กรอบไหม
แต่มีหลายรสแต่อันนี้
หวาน
อืม
อร่อยกว่า
น้อย
อารมณ์ดีเลยเนาะพอกินของหวานกินแล้วสดชื่นไหมพอ
เฮ้ยได้
ฟังเสียงนะครับฟังเสียง
กินของหวานมาอารมณ์ดีจริงๆนะคะ
เวลาที่ผมทำงานเครียดๆนะผมก็อยากกินของหวานนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้หวานมาก
อืม อืม
อืม
เมื่อกี้ตอนพี่พูดว่าพี่ไม่ขายอ่ะ
อืม
ถ้าพี่ไม่ขายหนูโดนทัวร์ลงเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องขายต้องขายพร้อมซื้อพร้อมกดพร้อมกดพร้อม
อร่อยมาก
อ่า
กดอยากกดอยากโอ้โหแค่
อ๋อ
เขา
ใช่
เห็นหน้า
รอคอย
ดู
ขอบคุณ
มาก
บารมีสิ
ครับ
ๆครับ
เราอยากอยู่ในจุดนี้บ้างนะ
อืม
ขอบคุณมาก
นี่คือบุคคลที่ เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยนะครับยูนิคอร์นคืออะไรครับพี่คมสัน
ยูนิคอร์นเหรอ
ยูนิคอร์น
ตัวสีขาว
เอ่ม
อืม
ถ้าในศัพท์ภาษาของ สตาร์ทอัพเขาก็จะบอกว่าเป็นบริษัทที่มีมูลค่าเกิน30,000 ล้านนี่แหละ
อืม
ประมาณนี้แต่ว่า
มูลค่าเกิน30,000 ล้านนะครับ
ใช่
<laughs> 30,000 ล้านบาทนะครับ
ใช่30,000 ล้านบาท
เขาเป็นคนที่ติดตามชีวิตพี่หนักมากเหมือนเป็นคนในครอบครัวพี่เลยอะแฟนหนูอะ
อืม
คุณเป็นคนจังหวัดไหนอ่ะ
หาดใหญ่ครับ
ไอ้อะอ๋อ
จริงๆผมเริ่มทำออนไลน์เมื่อ4 ปีที่แล้วผมเคยเป็นเพื่อนร่วมงานพี่ด้วย ผมเคยเปิด พี่ชอบ
ขอชม
พี่ชอบเรียกคนที่ทำงานกับแฟลตว่าเพื่อนร่วมงาน
อืม
อันนี้ผมชอบมากครับเป็น CEO ที่แบบว่าเขาไม่ได้มองว่าแบบเป็นลูกค้าเป็นลูกน้องอะไรเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน
โหต้มยำอร่อยมาก
ผมเปิดอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวแทน
แฟลชโฮม แฟลชโฮมแฟลชโฮมครับ
ใช่ถ่ายรูป แล้วแบบดีมาก มันเป็นอะไรที่แบบผมแบบอยากเจอพี่มากตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อ ประมาณ3 ปีที่แล้ว ผมอยากเจอแล้ววันนี้แบบ
ได้เจอกันแล้ววันนี้
คุ้มมากเนี่ยคือพี่ได้คุยกับภรรยาผมแล้วแบบเขาแบบ
ดีใจ
มีกำลังใจว่าอย่างน้อยๆมีคนเข้าใจเขาเพราะว่าผมอะตลอดเวลาผมพยายามบอกเขาว่าเอ้ยมันมีคนเข้าใจนะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคือเรากำลังทำอะไรแต่ว่าอาจจะยังไม่มีใครมาพูดกับเขาแบบนี้แล้วพอพี่พูดอะ คือโคตรคุ้มแล้ว
ผมว่าหลายคนมาเนี่ย ทุกคนมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแหละว่าทุกคนก็คงอยากให้แบรนด์ตัวเองมีโอกาสได้ดังได้ขายผ่านช่องทางของคุณอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ทางกลับกันแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย ต้องให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ครับ
ใช่ให้กำลังใจตัวเองมากๆใช่
สำคัญมาก
ได้ค่ะ
ๆมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคนกำลังใจเล็กน้อยที่ว่าเอ้ยคำพูดบางคำพูดมันอาจจะเป็นพลังให้เราแบบว่า
อืม
สามารถทำงานต่อได้
พลิกชีวิตได้เลยอ่ะ
อืม
สู้ๆทุกคนสู้ๆเหมือนกันหมด
พี่ตกลงเราไม่ได้มาขายจริงๆแหละมา
อืม
มาให้ชิม
กิน
มากินมาให้ชิม
มาให้ชิมค่ะมาให้
มาให้ชิม
อร่อยจังเลยค่ะ
ชิม ให้ชิมสีฟ้าจังเลย
อร่อยมากเลย
นี่นี่นี่
ต้มยำอร่อย
จริงๆละ
อันนี้
มาก
พี่มีโรงงานผลิตขนม
ต้มยำอร่อยมากค่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่รับ
แต่ว่า
partner ไหม
ขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้ว่ายังไงนะ
เอ้ย
เออ
มา
คุณอยากทำผลิตภัณฑ์แนวนี้
เปลี่ยนดีลดีกว่า
หนูไม่เคยขายขนมเลยหนูอยากขายเพราะหนูชอบกินขนมมาก
อืม
ชีวิตหนูก็ต่อให้หนูร้องไห้เสียใจกับเรื่องอะไรก็แต่ถ้าหนูกินขนมหนูหายเลย
คุณอยากทำกับผมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยทุกคน
อ๋อ
เรามาปิดดีลกับเจนนี่กัน
อุ้ย
อืม
อยากเป็นหุ้นผมปะ
อุ้ย
จริง
ได้พี่
เดี๋ยวทำผลิตภัณฑ์ด้วยกัน
อุ้ยพี่ขอโทษครับ
เฮ้ยผมไม่ได้ล้อเล่นกับคุณนะผมจริงจังนะคุณรู้ป่ะ
นัดหนูได้เลย
ไม่พี่
จริงนะเนี่ย
คมสันมีโปรเจกต์อยู่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อมจีนกับ
จริงเหรอ
คุณเป็นพยานหลักฐาน
ประเทศไทย เนาะ
เดี๋
<laughs>
ยวผมไปหาขนมอร่อยมาให้
อืม
จริงแต่ว่าคุณต้องมาชิมเอง
ไปได้
คุณต้องคืออย่างนี้
ต้องเลือกเองต้องช่วยกันเลือก
เราทำขนมเนี่ยมีอันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือว่าถ้าตัวเราเองไม่ชอบเราจะไม่ทำ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าตัวเราเองไม่กิน
ถูก ไม่งั้นเราก็พูดไม่ได้กินไม่เห็นกิน
ไม่บริโภค ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่รู้
ตัวเราเองต้องชอบมันจริงๆอย่างผมเนี่ยผมชอบกินอันนี้
อืม
คู่กับน้ำเก๊กฮวยสีมีฟอง
อืมอืม
ผมกินบ่อย
รสเผ็ดรสเผ็ด
เออ
ใช่
อ่า
อ๋อรสเผ็ด
เพราะทุกๆวันที่ผมเลิกงานผมก็จะกินตัวเนี้ยคืออันนี้ซองหนึ่งอ่ะกับคู่กับประมาณสัก2 ขวดพอดีเลย
เออค่ะมามาค่ะ
ใช่ แล้วอันนี้
เป็นขวด
มีโอกาส
สองอันนี้
มีโอกาส
ผมกินคู่กับตอนที่อยู่ออฟฟิศ
หวานหวาน
ใช่หวานๆตอนที่ผมประชุมผมก็จะกินไปด้วยจะรู้สึก
หมาล่าไหมกินหมา
เติมพลัง
สบายใจขึ้น
ล่าไหม
สมอง
หม่าล่าค่ะ
แต่หมาล่าเผ็ดนะ
โอเคอยากลองค่ะโอเค
ทำใจก่อนนะหมาล่าเผ็ดนะ
เผ็ดไม่มากเผ็ดไม่มากคนไทย
โอเค
ดูเสียงนะแล้วกรอบทุกอันจริงๆนะ
ชอบถูกจริตรสชาตินี้
ยิ่งคนใต้ยิ่งชอบแบบเผ็ด
เออรสชาติได้ก็ชอบ มีรสเผ็ดก็จะมีหม่าล่ากับต้มยำ
โอ้ย
เอาคุยกันแล้วนะคะเดี๋ยว
อ่า
เพิ่งเห็นว่ามันคือตราแมดยูนิ
หนูไปทำขนมกับพี่
โอเค
คอร์น
โอเค
เอาเราคุยกันตรงๆนะว่าจะไปทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวผมไปหาโครงการให้
ทำขนมกับพี่
แบรนด์อื่นเขารอนานแล้วเดี๋ยว
อ๋อ5 นาที
เขาจะมาบ่นคุณอีกแล้ว
โอเคค่ะ 5 นาที5 นาที
รอได้รอได้
อะไรนะ
ไม่รีบไม่รีบ
จริง
ยาดมจงเจริญ
อ๋ออย่าดมจงเจริญมา
โอ้
แหมกับ
ย
เดี๋ยวผมดมให้หน่อยหนึ่งมา
เฮ้ยอุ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 ้ย
ดมให้ระหว่างทาง
แล้วก็ไม่ให้ลงด้วยนะ ต้องอยู่ต่อเลยนะ
อย่างนั้นเลย
ต้องอยู่ต่อเลยนะ
นั่นแหละ
โห
ผมว่า
มาเอง
อยากได้ถังใหญ่อ่ะ
วันนี้มาแล้วครับ ถังใหญ่มาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้น้องเจนนี่ต้องได้ดมด้วย
เดี๋ยวรอถังใหญ่นะ
ผมว่ามีอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า
นี่ยังน้อยยังน้อยต้องอย่างนี้
แบรนด์ของคนไทยอ่ะ
โอ้โห
ควรจะได้ collab กัน
เนาะ
เพราะว่าถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างแข่งขันกันจริงๆอุตสาหกรรมนี้ลูกค้ามันก็คือกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
ยัง มีแต่คนถามผมว่ามี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้ collab กันเนี่ยผมว่ามีโอกาสชนะเยอะกว่าที่
มันช่วยกัน
ใ
ก็เหมือนวันนี้ที่หนูทำอะหนูรู้สึกว่าณวันนั้นที่หนูเป็นคนถือตัวที่แบบการที่หนูจะจับอะไรสักตัวหนูต้องเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นต้องจ่ายหนูหลักแสนหลักล้านกับวันนี้หนูสามารถกินโชว์ได้ทุกตัวจับได้ทุกอย่างและให้ใช้รูปไปทำยิง ad ได้แบบฟรีอะหนูว่าหนูแบบมาถูกทางมากเลยค่ะและหนูสบายใจขึ้นมาก
โอเค
ใช่ ใช่ นี่ผมว่าก็เหมือนกันแบรนด์ก็ควรจะ collab กันเป็นโอกาส
อืม คือโอเคแหละถ้าเราทำเองอ่ะเราขายในไทยเราขายได้อยู่แล้วแต่ถ้าร่วมมือกับระดับพี่คมสันนะตัวเองต้องมองไประดับ global
อันนี้รู้เปล่าว่า original มาจากจีน
อืม
หมายถึงไอ้รสชาติช็อกโกแลตที่เมื่อกี้ให้กินนะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารสต้มยำกับรสหม่าล่าเนี่ยขายดีระเบิดที่จีนแล้ว
ครับ โอ
อุ้ย
้
ใช่เพราะอะไรเขาไม่เคยกินพุทราที่เป็นรสต้มยำ แล้วที่สำคัญคือ
เอา signature ไทยนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญคือต้มยำเนี่ยมันคือต้มยำผงของมาม่า
อืม
อือหือ
ฮะ
มาม่าที่เรากินนี่ไง
คือพี่เอาสูตรมาหรือว่า
เอาสูตรมา
อื
มันก็เลยเป็นรสชาติเดียวกันไง
ม
ไม่แต่ว่าเอาสูตรมาก็ไม่อยากขนาดนั้นก็ชิมเราเรียกว่าอะไรที่เป็นต้มยำทั้งตลาดกว้านมา
แล้วคน R&D R&D
อืม
หมดแล้วก็มา R&D มาเป็น
ในตะกร้าได้กี่ถุงนะคะได้ทุกรสเหรอ
ในตะกร้าได้8ถุงค่ะได้ทุกรส
โน
อืม
ตะกร้าขึ้นฮอตแล้ว
รสละ4 รสละ
โอ้โหพี่เพิ่งมาพูดยอดขายไม่รู้กี่แสนแล้ว
2 ซองรสละ 2 ซอง
ตะกร้าไปหลักหลายแสนแล้ว
ปกติอ่ะผมเห็นที่พี่ขายในทุกๆรายการหรือทุกๆช่องทาง39บาทต่อซอง10 ซอง390ทำไมวันนี้ขึ้น280บาท
ใช่ ราคาพิเศษเทศกาลคุณเจนนี่ทั้งที
ถูกต้อง
ก็ต้องมาด้วยราคาพิเศษค่ะแต่ว่าจริงๆมาแล้วก็อยากให้
มาไหนๆก็มาแล้ว
ถูกใจทุกคนเนอะแล้วก็
ทุกคน โอกาสดีมาก
เหมือนเอามาให้อ่ะ
290บาท280 บาท
แต่ว่าจริงๆอะเราไม่ได้ไปไลฟ์กับช่องอื่นนะแต่
อุ้ย
อืม
ว่าสาเหตุที่เราติดต่อคุณเจนนี่มาตั้งแต่วันแรกเพราะว่าเราเห็น character ว่าเราทั้งสองแบรนด์เนี่ยเป็น character ของคนสู้ชีวิตเหมือนกัน
โอ้น่ารักจังเลย
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราก็มีขนมเล็กน้อยติดมาเพื่อว่าเราก็แนะนำในผลิตภัณฑ์ของบริษัทแมดยูนิคอร์นด้วยค่ะ
อือหือ
แต่คุณรู้ไหมคุณตั้งใจอะไรอีกอย่างหนึ่ง
คะ
เมื่อกี้ก่อนผมเดินเข้ามาเนี่ยผมเห็นเขาเปลี่ยนผมผมรู้เลยว่าคนนี้จะเป็น นางเอกใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมคุณตั้งใจแต่งเป็นนางเอกใช่ไหม
เลยค่ะ ไม่ค่ะหมายถึงว่าบางทีหนูก็ให้เกียรติแบรนด์หนูให้เกียรติแบรนด์หนูบางที
อีนี่มาสายจริงจัง
อ๋อเพราะว่าที่ใส่เสื้อสีส้มเต้นอยู่
เมื่อวานหนูรีวิวกางเกงหนูก็ต้องเป็นกางเกงรีวิวอ่ะเพื่อสุขภาพหนูก็แต่งเป็นสุขภาพอันนี้รีวิวเป็นแบบทางการหนูก็แต่งเป็นทางการ
อืม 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 คุณกินเยอะไม่ได้นะกลางคืนนอนหลับแล้วอ่ะจะนอนหลับแล้วถ้าคุณกินเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไปหิวน้ำ
อ๋อเหรอ อืม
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 แต่ว่าอร่อยมาก
ก็ดึกเกิน
<laughs> หยุดกินไม่ได้เลยทุกคนแบบ
อืมอร่อยมากอีกเฉพาะต้มยำหม่าล่าคือดีมาก
แล้วผมชอบความเดี๋ยวเขาแบ่งแบบว่าโอเค เผ็ดสองรสแล้วก็หวานสองรส
ใช่
เหมาะมากใครแบบว่า ชอบทั้งเผ็ดทั้งหวานอันนี้เราเลือกรสได้ไหมครับแพ็ค8 อันเนี่ย
ให้ไปหมดเลย
หมดเวลาแล้ว
คือทั้งหมด
แพ็คแปะให้หมดเลย
หมดเวลาแล้ว
อีก 1 นาที
ค่ะแพ็คแปะ
อีก1 นาที
กว่า
ออก 1 นาที
ครึ่ง
โอ้ยพี่จะรีบไปไหน
โอเค
รีบกดนะครับ
ไม่ผมกังวลคุณผมอยากให้คุณได้พักผ่อนบ้าง
อ๋อ แล้วพี่นั่งรอหนูตั้งนานหนูแบบ
ไม่เป็นไรเลยไม่
ตอนนี้
เกรงใจพี่
เห็นเป็นไรเลย
ตอนนี้ 1,000ชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออพัน
โอ้
จริงเหรอ
บ้านแล้วค่ะใช่ค่ะพันบ้านแล้วค่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ตอนหนูไลฟ์อ่ะทุกคนบอกว่าพรุ่งนี้พี่มีบิน7
อืม
โมงเช้า
อ๋อเหรอครับ
แล้วตอนนั้นหนูอะกำลังแบบว่าอยู่กับสินค้าอีกประมาณ4-5
ใช่
ตัวหนูคิดในใจ
ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณ
พอพี่เข้ามาหนูก็กังวลใจว่าแบบพี่รอนานแบบพี่จะเฟลไหมสรุปพี่ทำให้หนูยิ่งใจฟูเข้าไปอีก
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยเมื่อกี้ผมแอบไปบอกในช่องของคมสันแซรีเพราะผมสร้างคมสันแซรีมาขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยไป
สุดยอดเลยค่ะ
follow เรื่องของความรู้เรื่องธุรกิจ
อืมอืม อืม
แล้วก็ไปไลฟ์ครั้งแรก
ผมดูตลอดเลย
แล้วผมไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยผมบอกว่าทุกคน บอกเจนนี่นะถ้ายังไม่ได้ขึ้นเวทีผมจะปิดหมู่บ้าน
อืม
หมายถึงเอารถ10 ล้อมาปิดหมู่บ้าน
ต้องขึ้นค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ต้องมา
ล้อเล่น
ดีใจมากเลยค่ะทุกคนนี
ขอบคุณมากทุกคนที่สปอนเซอร์เราตั้งพันกว่าซองพันไม่ใช่พันกว่า
่
ออเดอร์
ซองดิพันกว่าออเดอร์พันกว่าออเดอร์
เออ
8,000กว่าซองครับตอนนี้ไป10,000ซองเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมาก
แล้วอันนี้เอามาทิ้งไว้ที่บ้านหนู
ใช่
อืม
อีกไหมคะลูกสาวหนูน่าจะ
ใช่ใช่
ได้
ชอบ
ใช่เอามาฝากด้วยค่ะมาฝากน้องยูจิ
เด็กๆกินได้
ช็อกโกแลต
นด้วยค่ะ
แล้วก็ที่จริงโซเดียมน้อยมากแล้วก็ไม่หวาน
อืม
ใช่ก็เลยทำให้ดีขึ้นเดี๋ยวเอามาฝากครับเดี๋ยวเอามาฝาก
เอาไหมเอา
อุ้ยรสต้มยำคืออร่อยมากนะ
เอามา
ใช่
โอเค
อร่อยมากจริงๆนะครับ
อร่อยมาก
อุ้ยแต่บ้านนี้ชอบรสแซ่บนะ
ใช่
ใช่
สาวแซ่บก็ต้องชอบค่ะ
ต้มยำอร่อยมาก
ผมว่าพี่ต้องทำตะกร้าต้มยำ8ถุงแล้ว
ต้มยำกับหม่าล่า อย่างนั้นเลยนะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ได้
ใช่
ต้มยำหมดเกลี้ยงเลยหมด
แต่ตอนนี้อุดหนุน8แพ็คนี้ก่อนค่ะ
ผมจะกดสั่งเลยอ่ะ
แล้วพุทราใส่ต้มยำใครจะไปคิดเนาะว่า
เออตอนนี้อุดหนุน 8 ก่อน
ใช่
จริง
เนาะ
มันอร่อยหนูไม่คิดเลยค่ะ
ใช่ แล้วพุทราเมื่อก่อนคือต้มแต่กับยาจีน
อืม ใช่ใช่
ใช่
ต้มกับคนแก่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับ
โอเคหมดเวลาแก้ตัวทุกคน
หมดเวลา หมดเวลาแก้ตัว
เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนครับให้กำลังใจเจนนี่เยอะๆนะ
ลงต่อเวลาด้วย
อืมอืม
ครับ เจนนี่รักทุกคน
อืม
ผมก็รักเจนนี่ครับ
อืม
นะ บ๊ายบายทุกคน
ยอด
อย่าลืมเรื่องขนมของเรานะคะ
ใช่อย่าลืมขนมผมด้วยนะ
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมจงเจริญผมด้วย
ขอบคุณครับ
อ๋อยง
อ๋อ
ขอบคุณ
จะเลย
อย่าลืมจงเจริญด้วย
ครับ
โอเค
ไม่นะ
ได้
ขอบคุณนะ คะ
ไม่
thank you thank you
กิน
ไม่ได้เดินไปส่งนะคะ
สู้ๆ เดี๋ยวเอาโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมใหม่โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมใหม่คุณทำหน้า
อ่ะเดี๋ยวผมไปส่งไปเดี๋ยวผมไปส่ง